สวัสดีครับวันนี้มา ชมพระ เนื้อผง ขุนแผนพราย59ตน อีกหนึ่ง ครั้งครับ นี่ มีเช่าเนื้อธงชาติมาต่างหาก แล้วก็มีลุ้นเนื้ออีกหนึ่งลุ้นนะฮะ นี่เนื้อลุ้นนะครับแล้วก็ อันนี้เนื้อธงชาตินะครับพราย59ตน แล้วก็พี่ชายที่แสนดีก็จัดมาให้อีกหนึ่งเหรียญ คือหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม รุ่น เศรษฐีอายุยืนนะครับ อันนี้พราย59ตนนะครับ นี่เนื้อธงชาตินะครับ สวยงาม สวยงามเหมือนเดิม เนื้อธงชาตินะครับเดี๋ยวดูโค้ดนะฮะ ตรงนี้ตะกรุดเงินนะครับ ธงชาติตะกรุดเงิน โค้ดมืดหน่อย ตะกรุดเงินครับดอกนี้ โอเคโค้ด155นะครับ ธงชาตินะครับ155เลือกเลขนี้มาเพราะว่า เป็นทหารรุ่น15นะครับ เลยชอบเลขนี้เป็นพิเศษนะครับเนื้อเงินครับสวยงาม เนื้อเงินองค์ที่2นะครับที่ผมเก็บไว้ บูชาพี่ชายแสนดีก็แบ่งมา สวยงาม ต่อไปก็ลุ้นเนื้อกันนะครับ เนื้อ ซื้อว่าจะได้เนื้ออะไรนะ อ๋อเนื้อฟ้านะครับเนื้อนี้ได้นะครับได้มา3องค์แล้ว สวยงามนะครับ สวยงามเหมือนเดิม พระหลวงพ่อ มีคนจัดสร้างเยอะก็จริงแต่ว่าเราก็เก็บเฉพาะรุ่นที่เราชอบนะครับ ดูโค้ด15อะไรวะครับ1556เอ๊ะไม่แน่ใจเดี๋ยว กล้องสักหน่อย ไม่ชัดนะ ผมส่องหาจังหวะ ความชัดไม่ได้15 1515นะครับ โค้ด1515องค์นี้ เลขสวมกันนะ1515นะ1515นะครับ มวลสารต้องพูดถึงนะครับเยอะนะครับ ผู้สร้าง ก็จัดมวลสารให้ เยอะนะครับ ต้องไปดูรายละเอียดอีกทีนะครับว่ามีอะไรบ้าง ที่จำได้ก็เหมือนว่ามีพลอยเสก จำไม่ได้ของพ่ออะไรนะ แล้วก็ มวลสารของอาจารย์เปล่งครับบุญยืนครับ เกศาท่าน